สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองวันนี้ ทองร่วง 150 บาท ทองแท่ง 26,850 โกลด์สปอต 1,867.5 เหรียญครับ สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองโลกโกลด์สปอต ขณะนี้ราคาทองโลกอยู่ที่ 1,867 เหรียญต่อออนซ์ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 92.40 จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ 30 บาท 36 สตางค์ครับ ค่าเงินดอลลาร์ก็ลบลงไป 0.3% ส่วนค่าเงินบาทบวกขึ้นมา 0.16% ครับ ราคาทองสำหรับวันนี้ ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,750 บาท ขายออก 26,850 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 26,272 บาท ขายออก 27,350 บาท สำหรับราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเนิดโดยเฉลี่ย ทองครึ่งสลึง ขายออกอยู่ที่ 3,856 บาท 1 สลึงขายออกอยู่ที่ 7,213 บาท 2 สลึงหรือ 50 สตางค์ขายออกอยู่ที่ 13,925 บาท และ 1 บาทขายออกที่ 27,350 บาท
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ